สวัสดีครับ ร้านบังดุลครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว บ่วงนกเขาใหญ่นะครับ บ่วงนกเขาใหญ่ ของร้านบังดุลจะมี 25 หลักนะครับ 25 หลัก 25 บ่วงนะครับ แล้วก็จะเป็นรังเก็บขอบเหล็กนะครับ รังเก็บจะเป็นขอบเหล็ก นี่ก็จะเป็นรังเก็บที่ใครที่จะซื้อไปใส่บ่วงที่มีแล้วหรือว่ารังเก็บหายนะครับ ก็มีนะครับ เป็นรังเก็บขอบเหล็ก ด้านที่สีชมพูเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็หุ้มสายเอ็นไว้นะครับ ตัวหนอน เป็นสายเอ็นนะครับด้านในนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ จะมี 25 หลักนะครับ พันหลักสี น้ำตาลนะครับ พันหลักสีน้ำตาล พันหลักสีน้ำตาล หลักเป็นหลักเหล็กนะครับสแตนเลส หลักสแตนเลสนะครับ แล้วก็เชือกราวเป็นสาย PE ต่อสาย N ก็ สาย PE นะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อชุดนี้เราแถมตะกั่วให้1เม็ดนะครับ ตะกั่วทรงหยดน้ำนะครับ เอาไว้ถ่วงเวลานกมันบินหนีนะครับ เราจะแถมให้1เม็ดนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้แบบ ครบเซตก็ได้นะครับ มีหลักพร้อมนะครับ หลักนี่ยาว6นิ้วนะ5นิ้วนะครับ5นิ้วกว่า5นิ้วหรือ6นิ้วไม่แน่ใจ นะ หลักสแตนเลสนะครับ แล้วก็เชือกผูกขา นกเขานะครับ พร้อมไข่จิ้งจกเรียบร้อย เนี่ยไข่จิ้งจกนะครับ ใครที่สนใจ ชุดต่อนกเขาใหญ่ ร้านบังดุล โทร 0937730398 นะครับ สวัสดีครับ